สวยอลังการ งานสร้างนะฮะ ช่างก็เป็นช่างแถวบ้านนะครับ เป็นลูกเป็นลูกเอ่อสแตนเลส ติดแล้วก็ ดู เข้ากับพื้นนะฮะเข้ากับอันนี้
ทำให้เราสุขใจ
ได้
ยืนอยู่ตรงนี้ก็สบายใจนะ
อ่า สวัสดีครับ เอฟ ซี เช้านี้นะครับจะพาน้องๆ ไปโรงพยาบาลนะครับ ตามนัดนะฮะ เนื่องจากว่าหมอนัดให้ไปตรวจค่าเหลือง ว่าจะเป็นยังไงบ้าง ก็เดี๋ยว อีกสักแป๊บหนึ่งก็จะอ่ะมังกรลืมตา พ่อไม่ได้ปลุกนะลูก ไม่ต้องตื่นไม่ต้องตื่น พ่อไม่ได้ปลุก หลับไปก่อน เดี๋ยวจะพาน้องมังกร กับน้องมิเกลนะฮะ ไปตรวจค่าเหลือง มิเกลก็นอน ยิ้มยิ้ม ยิ้มอะไรลูก ยิ้มอืมอืมอืม มังกรกับมิเกลจะไปโรงพยาบาลไปตรวจค่าเหลืองค่ะ สวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mayday Story นะครับ เอฟ ซี วันนี้มาอัปเดตงานบ้านย่าหน่อยนะฮะนี่ก็มีทำรั้วสแตนเลส ที่กั้นบันไดสแตนเลสฮะด้านหน้าเสร็จแล้วเขามาทำตั้งแต่ช่วง เช้านะฮะช่วงเช้าจนถึงเย็นเลยก็ถือว่าใช้เวลาในการทำนานเหมือนกันเป็นไงบ้าง เอฟ ซี โอเคไหม ผมว่าโอเคนะนะฮะ มันจะมีสองด้านด้านนี้เหมือนจะมีลูกเล่นก็คือ เป็นอ่า เป็นตัวเนี้ยสีทอง เอฟ ซี เป็นสีทองเข้ามาด้วย เป็นสีทองเข้ามาด้วย ก็เป็นเคล็ดบันไดเงินบันไดทอง ส่วนอีกฝั่งนึงนะ เอฟ ซี ส่วนอีกฝั่งนึงเดี๋ยวเดินไปดูอ๋อนี่บัวก็ติดแล้วนะ เอฟ ซี บัว บัวขอบเสาเนี่ยพี่ทุยทำเสร็จหมดแล้ว ที่เหลือก็คือเดี๋ยวติดไฟติดไฟตามขอบเสานะฮะ ติดไฟตามขอบเสา โอเค นี่ ราวบันไดเออราวบันได ฝั่งของสี สีเงินนะฮะ เอฟ ซี นี่ พอติดแล้วมันก็ เป็นเหมือนการ ประดับนะฮะเหมือนคนใส่ตุ้มหูเงินตุ้มหูทองประมาณเนี้ย มันก็จะ ดู ดีขึ้นมา ตรงนี้เนี่ยไม่มีสีทองเห็นไหม เอฟ ซี ก็จะเป็นสีเงินอย่างเดียว เป็นสีเงินอย่างเดียวนะฮะ แม่มาพอดีเลย
นี่ตัวนี้ก็สิใส่ทอง
โอ้
ข้างนั้นก็ใส่เงิน
โอ้โห รับเงินรับทองเลยแม่
เออนี่ก็สิใส่คือกันแต่ยังแต่ประตูบ่ทันใส่
อื
เพราะว่าใส่หม่องข้างนอกก่อน
ม ครับ มันก็จะสวยขึ้นอีกเนาะแม่เนาะ
เออ
เป็นการประดับ
ประดับทั้งนั้นทั้งนั้นก็เงิน
ทางนั้นก็เงินอีก
ทั้งนั้นทอง
โอ้โห
ซ่องนี่ก็
นี่นะ เอฟ ซี
ใส่สแตนเลสเงินโอ้ยอันทองตัวนี้
อันนี้ก็ใส่ทอง
เออ
โอ้
ใส่ยิ่งเส้น
แต่สแตนเลสมันดีอย่างหนึ่งนะแม่
มันทำสะอาดง่าย
ชั่วลูกชั่วหลาน
เออนั่นล่ะ
มันชั่วลูกชั่วหลานแล้วก็
บ่ได้มาเช็ดอีก
ไม่ต้องมาเช็ดอีก ทำความสะอาดง่าย
เช็ดอยู่แต่ว่าก็เช็ดง่าย
ใช่ ถ้าแต่ถ้าเป็นเหล็กบางทีมันขึ้นสนิมมันอะไรอย่างเงี้ย
แข้งแน่ก็สร้างมันเถาะเบิดเบิดเงินหลายแล้ว
แต่ว่า แต่ว่ามันก็เหมือน เหมือนก็มันประดับทีเดียวยาวไงแม่
เออนั่นล่ะแล้วไปเลย
เออ แล้วไปเลย
เออ
ประดับทีเดียวยาว
บ่ได้เฮ็ดอีกบ่ได้กังวล
ใช่ ตามถ้ามีงบก็ทำไปมันก็ดี
เออก็ทำไปเดี๋ยวประตูจะสิเอางบใหม่
<laughs> ตอนนี้แม่หมดหมดไปเยอะนะ เอฟ ซี หมดไปกับบ้านนี่เยอะ
<laughs> บ่เยอะหรอกซ้ำนี่สำหรับผู้อื่นแต่ว่าแม่นี่มันกระเป๋าแบนแล้ว
<laughs> กระเป๋าแบนแล้วเพราะว่ามันมันงอกไปเรื่อยๆงอกไปเรื่อย
เออ แต่ว่าถ้าเฮ็ดก็ต้องเฮ็ดให้มันดีโลดสิเฮ็ดอยู่
ครับ
แต่ว่าเอาตัวนี้กันไว้ก่อนป้องกัน
อ่า
ม่วนนั้นค่อยเฮ็ดทั้งคน
แล้วแม่ก็มาทำช่วงเข้าพรรษาอีกนะครับเออ
อืม
แม่ลองขึ้นไปดิเป็นเป็นนางแบบ โอ้ นี่จับมีราวจับ โอ้โห ได้เลย
ไปเบิ่งห้องน้ำติละห้องน้ำก็ลาวเด้
ฮะ ห้องน้ำก็มีบ่แม่
เออเพราะว่าทำอีหยังกับเพื่อคนอื่นตลอด
เออ
สำหรับแม่บ่มีปัญหาแต่ว่าเพื่อพ่อตลอด
เอ้า ไฟก็ติดแล้วนี่
ปิดเนาะมีไฟแล้วเนาะ
โอ้ อ๋อ แม่ไปขอหม้อมาแล้วเรียบร้อย
พอแล้วเรียบร้อย
โอ้ ผมก็น่าจะเปิดตั้งแต่แรกเลยเนี่ย
อ่ามาดูมาดู
เดี๋ยวไปดู โอ้ ติดแล้ว
ทำเพื่อพ่อตลอดนะนี่
อืมอืม
เพื่อ
เผื่อนั่ง
ขออนุญาตนะ เอฟ ซี เพื่อนั่งเพราะว่าคุณสามีแกไม่ค่อยแข็งแรง
ครับ
เวลาขึ้นแกจะขึ้นลำบาก
อืม
ก็เลยทำเพื่อแก
โอ้แม่สวยมากเลย ดีมาก
แต่ก่อนเขาก็อยู่ตรงนั้นแม่เลยบอกว่าเหยียบมานี่หน่อยเผื่อมันจะจับง่าย
โอ้แม่นี่มองการไกล
เออ
มันมันจุดจุดตรงนั้นพอดีแต่ถ้ามาอยู่นี่มันไม่มีความหมายนะเนี่ย
เออ เออไม่มีความหมายอยู่นี่พอดี
อืม
แกก็จะขึ้นอยู่นี้
ค่อยๆลุกขึ้นได้
ได้
เพราะตอนนี้คือพ่อก็ลุกยาก
มา ถ้ามาตรงนี้แล้วก็จะมีมาจับนี่ได้
อ๋อ
ก็จะสบายแล้วก็จับนี่ได้
แล้วก็เข้านอนเลยทีนี้
เข้านอนได้
อืม
ก็ประมาณนี้โอเคไหม
โอเค สวยแม่
ไอเดียดีไหม
สวยมาก นี่ โอ้เดี๋ยวผมไปเปิดไฟให้ เอฟ ซี ดูใหม่ เพราะเมื่อกี้นี่ลืม ลืมเปิดไฟนะฮะ อ๋อ นี่ สว่างแล้ว นี่ เอฟ ซี ตอนแรกผมไม่รู้ว่าไฟมาแล้วนะฮะ โอ้โห สวยขึ้นได้เยอะเลยนะแม่เนี่ย
เห็นไหมเห็นไหมล่ะไอ้ทำบ้านทำบ้านสูงมันก็ได้โชว์บันได
อืม อ่า
นี่แหละถึงอยากได้ไอ้บ้านสูง อยากโชว์บันไดนะ
คือ แม่มองไกลกว่าผมเลยนะผมก็ไม่ได้คิดอะไรเรื่องนี้
อืม แล้วก็มองไปมันก็ได้คำอย่างนี้
แต่ถ้าเป็นบ้านเตี้ยมันก็อ่ามันก็ไม่ได้โชว์
เออ มันมันไม่เด่นไม่เด่น
ไม่เด่นใช่ไหม พอเดินพอเดินเข้ามาก็คือเป็นเป็นพื้นบ้านเราเลย
เออเป็นพื้นบ้านไม่เด่นเลย
แต่ถ้าว่ายกสูงบางทีเราต้องมีการก้าวขึ้น
ยกสูงเราก็ได้โชว์บันไดแบบนี้
อืม
เวลาออกมาเราไม่อยากเดินไปเราก็เดินอยู่นี่ มองหน้ามองหลังก็เห็นหมด
อ่า มันให้ความรู้สึกว่า
เออรู้สึกว่ามีความปลอดภัยนิดหนึ่งมันมันได้บัง
มีความปลอดภัยนิดนึงเนาะแม่เนาะ เออเออ
แต่แต่ยังคิดผิดอยู่นะมันไม่ได้ปิดตรงนี้
ปิดตรงไหนแม่
นี่ปิดไปทางนี้
อ๋อ ปิดประตู
กลางคืนมาแล้วปิดมาทางนี้
อืม
ก็ก็ได้อีกชั้นหนึ่ง
ปิด ปิด ปิดประตูนี่บอ
ปิด ล้มมาทางนี้ เวลาจะนอนกลางคืนก็ปิดตรงนี้อีก
อ๋อ ปิดตรงนี้ได้เป็นเป็นประตู
จะได้หลายชั้นไง
ไม่เป็นไรแม่ เดี๋ยวเรามีเงินเราทำเพิ่มได้
<laughs>
เงินแก้ปัญหาได้ทุกอย่าง
เออเงินแก้ปัญหาได้ทุกอย่าง
ขอแค่มีเงินให้เขาเขาวิ่งมาแล้ว
เออ นี่ก็ตีราคาไปแล้วเออ บ้านนี้กับบ้านข้างแล้วก็ตรงหน้านี่เก้าพัน
เฉพาะหน้าต่าง
เออเฉพาะหน้าต่าง
บานละสามพันบาท
บานนั้นมันบานใหญ่กว่า
อืม สามบานเก้าพันบาท
เก้าพัน
โอ
โอ้ เคราคาแล้วเดี๋ยวเขาจะทำมาใหม่
โอเค โอเคเลย
ตอนนั้นถ้าสั่งทีเดียวกลัวมันช้าไปแต่มันมันได้มาเร็วก็เลยสั่ง
ครับ แม่ลองเดินขึ้นไปอีกรอบนึง
เออ
เดินขึ้นไปอีกรอบนึง
เราขึ้นมามันก็เด่นใช่ไหมล่ะ
อืม นี่
ทำให้เราสุขใจ
ได้
ยืนอยู่ตรงนี้ก็สบายใจนะ
อ่า มันจะสูงนิดนึงเนี่ย
เออมันจะสูงนิดหนึ่ง
อ่า พอดีเลยแม่ก็เป็น
เราก็จะเอวไม่ดีก็จะค้ำอยู่อย่างนี้
แล้วสแตนเลสเนี่ย แม่จบปัญหาเลยว่าแม่ไม่ต้องมากังวลเรื่องมันจะขึ้นสนิมอีก
เออ เออ
ขึ้นก็ขึ้นยากนาน
นานๆนานๆขัดที
อู้ยน่าจะแบบว่า ไม่รู้จะขึ้นเมื่อไหร่ละ ถ้าเราไม่ไม่หมักน้ำจริงๆนะหนิงว่านะ
เออ ไม่ได้หมักน้ำมันก็ไม่เป็นไร
นี่ มันก็จะ เหมือนใส่คนใส่ทองใส่เงินนะแม่
อืม
โอ้โห สวยมาก
มันมันมัน ให้ความรู้สึก ความสุขทางใจนะ
อืม
นี่ประตูทองประตูเงิน
ครับแม่
เป็นความสุขทางใจ
ได้เลยแม่สวยสวย นี่นะ เอฟ ซี ประตูเงินประตูทองแม่เรียบร้อย ส่วนน้องน้องสามแสบ เอฟซีไม่ต้องห่วงนะ
กงกงตัวนี้ก็จะทำเป็นทอง
ฮะ
กงตัวนั้นก็จะเป็นกงเงิน
อ๋อประตูเนี่ยจะเป็นทองหมดเลย
เออ
เอาเป็นสีทองหมดเลย
เอาเป็น แบบนี้แหละทองประดับด้วยทอง
โอ้ ประดับด้วยสีทอง
เออ
เอาให้แบบว่า
ไม่ใช่ทองคำนะ <laughs> ทอง
<laughs>
เอา สไตล์สีทอง
อืม
อันนั้นก็เป็นเงิน นี่ ก็จะใส่อีกอยู่
โอเคแม่ สวยงาม
ไอเดีย ดีไหม
ดีครับแม่ดี
อย่างน้อยๆก็เป็น ความสุขทางใจของเราเนาะเล็กๆน้อยๆก็ยังดี
อืม โอเคประมาณนี้นะครับ เอฟ ซี
แข็งแรงแข็งแรงดีด้วย
บ้านย่าหน่อย เดี๋ยวให้ดูภาพมุมกว้าง นี่นะฮะ
อีกหน่อยหลานก็จะมาปีนเล่น
ใช่ไปนั่งเล่นตรงนั้นแหละ
ก็จะมานั่งเล่นชอบมานั่งเล่นเด็กมันชอบ
ผู้ท้องฟ้าสีสวยนะ เอฟ ซี วันนี้
อ่า
สีออกอ่า ออกชมพูนิดๆนะ เอฟ ซี สีออกชมพูนิด
ธรรมดานี่เราคิ้วมันนี่เราต้องทาอีกสีหนึ่งนี่
ๆชมพูม่วงๆ ต้องทายสีหนึ่งแม่เอาไว้ก่อน
อืม
เรายังคิดสีไม่ออก
แล้วก็ ตามคิ้วตามอะไรต้องทาอีกสีหนึ่ง
ใช่ใช่แม่พูดไว้เผื่อ เอฟ ซี มาทักนะฮะ <laughs> แม่กลัว
นี่
เอฟ ซี ทัก
ถ้าทาทาเข้าไปแล้วมันจะเด่นเนาะ
ใช่
แต่เดี๋ยวนี้มันเป็น สีเดียวไปหมด
เป็นเป็นรองพื้นแม่มันเป็นรองพื้นรองพื้นไปก่อน
เออ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวคิดหาสียังไม่ออก
เออ
เออคิดยังไม่ออกว่าจะเอาสีไหนมาทำคิ้วนี่
เราคิดสีก่อนค่อยว่ากัน
เออ นี่ ทาเองก็ได้นี่
เออทาเองได้อยู่แต่ว่าเราหาสีก่อน
เอออันคิดคิดสีถ้าทาไปแล้วมันเอาคืนไม่ได้เลยเราต้อง
ว่าจะเอาสีอะไร คิดดีๆก่อน
คิดดีๆก่อนตัวนี้นะคิ้วนี่ต้องคิดดีๆนะว่าจะเอาสีอะไร
เออ ถือว่าที่ทาไปเป็นทารองพื้น
เออ นี่คิดไม่ออกอยู่ถ้าเอามั่วๆเดี๋ยวเดี๋ยวผิดพลาดไป
แต่ไม่เป็นไรเราทาทับได้อยู่ถ้าสีเนี่ยทาทับได้อยู่
ทับได้มันก็ไม่เหมือนนี่เด้
อ๋อ
เราเราต้องไปหาดูไอเดียก่อนว่าถ้าสีสีทับนี่มันสำคัญนะ จะเอาสีอะไรต้องหาหาก่อน
โอเคครับประมาณนี้
ต้องมาขั้นอีก
อืม
แต่งไปเรื่อยๆมันก็จะสวยเองแหละ
เห็นไปเรื่อยๆนี่ เรียบร้อยย่าหน่อยเป็นไงย่าหน่อยบ้านโอเคเนาะ
โอเค
โอเคเลย
บ้านในฝัน
ไม่ฝันย่าหน่อย ดีทุกอย่างดีหมดเนาะ
ดีหมด